สายตาของผมจับจ้องเธออยู่เสมอ มายา ผู้หญิงที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ผมเห็นเธอมีความสุข หัวใจผมก็พองโต แต่ในห้วงลึกกลับมีบางอย่างเจ็บแปลบ ผมอยากเป็นเหตุผลของรอยยิ้มนั้นเหลือเกิน
แต่แล้วผมก็เข้าใจ ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การครอบครอง ไม่ใช่การผูกมัด มันคือการได้เห็นคนที่เรารักเปล่งประกายอย่างอิสระ และเมื่อเธอมีความสุข โลกทั้งใบของผมก็สว่างไสว นั่นคือความสุขของผมแล้วจริงๆ
ผมจะยังคงรอคอยด้วยความหวังอันบริสุทธิ์ วันหนึ่งอาจจะมีที่ว่างให้ผมในหัวใจเธอ หรือบางทีแค่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกที่เธอมีความสุข ก็เพียงพอแล้วใช่ไหม ความสุขของการได้รัก แม้ไม่ครอบครอง มันงดงามเพียงใด